สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยใน Free Fire มีอะไรมาใหม่บ้างอย่างแรกก็จะเป็นเปิดคลังซานต้าก็จะเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาสนะคะ นี่ก็จะเป็นของรางวัลต่างๆ นี่นะจ๊ะก็เหมือนให้เราเก็บดาวแล้วก็เอาไปแลกของต่างๆนะ ต่อไปเป็นตลาดแห่งความมืดก็จะเป็นเหมือนให้ซื้อของนะคะ แล้วก็ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติใช่ไหมเราเลือกสามอย่างนี้ แล้วมันก็จะลดไปเรื่อยๆนะคะนี่ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วเราก็จะเสียน้อยนะคะ เสียเพชรน้อยเนาะ อ่ะต่อไปไปดูใน Lucky Royale อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรม Last Christmas นะคะ ก็จะเป็นชุดต่างๆเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนะคะ อันนี้ใช้เพชรครั้งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ ได้แน่นอนของพวกนี้คือแบบของแร่ๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ต่อไป Diamond Royale ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะคะ แบบนี้ที่มันคู่กับชุดผู้ชายเนาะ นี่ ปางประมาณนี้นะคะ ต่อไป Gold Royale ก็เหมือนเดิม อ่ะต่อไปเป็นตู้ อีโว เป็นอันนี้นะคะ เป็นชุดตอนเล่น วี อาร์ อยู่ ต่อไปก็จะเป็นตู้ อีโว อีกแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ ใครอยากได้ก็มาสุ่มนะจ๊ะ มาโอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้น้องฟิวจะสุ่มอะไร ตอนนี้เรามีเพชรทั้งหมด สี่พันสิบเก้า เพชรนะคะ มีอย่างหนึ่งที่น้องฟิวอยากได้มากๆ นั่นก็คือ เข้าไปที่ Lucky Royale นะคะ นี่เป็นกิจกรรม Last Christmas นะคะ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกัน อย่างแรกก็จะมีอันนี้เป็นเซตกระต่ายนรกนะคะ อันนี้เกี่ยวกับวันอีสเตอร์ ต่อไปเป็นเซต Easter Queen เป็นแบบเจ้าหญิงอีสเตอร์นะคะ นี่เป็นกระต่าย ข้างบนเป็นไข่นะคะ ดูชุดคือแบบสวยมากสีชมพูขาว ต่อไปเป็นเซตจอมพลซานต้า แบบนี้นะคะ ต่อไปเป็นเซตนายพลแซนตี้ก็จะคู่กับตัวผู้ชายนะคะ ผมสีแดงใส่แว่นตาเหมือนกำลังไปทำลบนะคะ ต่อไปเป็นชุดต้นไม้ลุงซานต้า อันนี้เราฟิลมีแล้วนะคะ ต่อไปเป็นเซตเซ็กซี่ซันตี้ต่อไปเซตคริสต์มาสเอลฟ์นะคะ นี่ก็จะเป็นตัวเอลฟ์ ใช่แล้วก็ใส่ชุดนะคะแบบนี้ ต่อไปเป็นเซต Miss Reindeer อ๋อ Miss Reindeer นะคะนี่ ทรงผมก็จะเป็นกวางมีเขานะคะอ่ะต่อไปเป็น Christmas Bear เป็นหมีขาว อ่ะต่อไปอันนี้คล้ายๆ Cookie Run นะน้องฟิวว่าอันนี้เป็นเซต Ginger Man มองไปมองมาหน้าตาเหมือนคุกกี้รัน หนูก็แยกส่วนได้นะคะโอเคบอกเลยว่าน้องฟิวจะเอาทุกชุดเลยนะบอกให้อ่ะเลือกอันที่ ไม่อยากได้ออกสองอันอันนี้น้องฟิวมีแล้วน้องฟิวก็จะเอาออกนะคะต่อไปเอาเป็น อันนี้ออกเป็นเซตนี้เซตเซ็กซี่แซนตี้นะคะมายืนยัน อ่ะชุดแรกสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชร ได้เป็น นี่ เป็นเซตจอมพลซานต้านะคะต่อไป นายพลต้องมาแล้ว สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรต่อไปหมุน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  ได้เป็นอันนี้ เป็นเซตคริสต์มาสเอลฟ์นะคะโอเคต่อไปชุดที่สามมาดูกันว่าเราจะได้เป็นอะไร นี่ได้เป็นมิสเรนเดีย ต่อไปชุดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยหนึ่งสองสามต่อไปชุดที่สี่ ติงติง ชุด จินเจอร์แมนที่น้องฟิล์มบอกว่ามันคล้ายคุกกี้รันนั่นเองนะคะโอ้โห มาต่อไปเหลืออีกสี่ชุดมาดูกัน ได้เป็น นายพลแซนตี้ตีตีตี โอเคนะคะต่อไปเหลือสามชุดแล้ว มีกระต่ายนรกแล้วก็ Easter Queen แล้วก็ Christmas Bear นะคะ ไป ได้เป็น Christmas Bear นี่อยู่ตรงกลางเลยนะคะน้อง มาเหลือสองชุดแล้วน้องฟิวว่าอันนี้ต้องออกก่อนแน่ๆเลย มันเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง ใช่ด้วยอันนี้คือน้องฟิวชอบมากๆนะคะเพราะดูเสื้อเสื้อข้างบนคือสวยมากแบบแล้วก็มีอุ้งเท้าหมีด้วยน่ารัก อ่ะอันสุดท้ายแล้วสิมะเอ้ยอันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนนี่ เป็นกระต่ายสีฟ้าโอเค ติงติง ได้แล้วนะคะกระต่ายนรก บอกเลยสองอันนี้ออกทีหลังอีกแล้วนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูชุดทั้งหมดที่เราได้กันแฟชั่นต่างๆนะคะ มา เดี๋ยวเริ่มดูกันอย่างแรกเอาเป็นชุดหมีก่อนคริสต์มาสออ Christmas Bear นะคะอันนี้เป็นหมีขาวเนาะก็จะใส่หมวกซานต้าแล้วก็มีเป็นผ้าพันคอ อ่ะต่อไปเป็นชุดผู้หญิงบ้างก็จะเป็น อันนี้เลย เดี๋ยวถอดแว่นออกก่อน เป็น Easter Queen นะคะ เป็นแบบนี้ก็จะเป็นเสื้อ กระต่ายนะคะ แล้วก็มีไข่อีสเตอร์อยู่รอบๆเนาะ รองเท้าก็จะเป็นกระต่าย โอเค น่ารักมาก อันนี้คือน้องฟิวชอบมากๆนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็น แว่นของ นายพลแซนตี้ แบบนี้นะคะ คือแบบกางเกงคือเท่มาก ทรงผมก็สีแดงนะคะ สวยมาก อ่ะ ต่อไปเป็น มิสเรนเดีย นี่นะคะ ก็จะมีเขากวาง มีขนฟูๆ มีกางเกง อะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ ชุดผู้หญิงหมดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูชุดผู้ชายกันบ้าง อันนี้เป็นจอมพลซานต้าคู่กับ
É hora.
นายพลแซนตี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ตรงกลางก็จะมีเขานิดนึง แล้วก็มีเป็น อุปกรณ์ต่างๆนะคะ รอบข้างมีพวกระเบิด ระเบิดแสงต่างๆเนาะ แล้วก็มีสนับเข่าด้วย อืม มีเกาะต่างๆนะคะ ต่อไปเป็น Christmas Elf นี่ใส่หนวดปุ๊บดูเท่เลยทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นชุดของเขา ก็คล้ายๆ Elf แหละทุกคน แต่แค่ตัวใหญ่ ขึ้นมาหน่อย นี่ หูแหลมด้วยนะ สมกับเป็น Elf จริงๆ นี่ ต่อไป ต่อไป หาก่อน เป็นกระต่าย อ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูกระต่าย เดี๋ยวเราดูอันนี้ก่อน Ginger Man นี่นะคะ เป็นแบบเกาะสีส้มๆหน่อย แล้วก็ใส่หมวกคริสต์มาส ใส่ผ้าพันคอสีแดงนะคะ แบบนี้ ใครอยากได้รีบมาสุ่มนะคะ เหลืออีกหกวัน ต่อไปเป็นกระต่ายนรก อันนี้เหมือนที่มันอยู่ในหนังเลยทุกคนที่อยู่ในการ์ตูนอะที่มันเป็นกระต่ายหน้าตาแบบนี้เลย แบบนี้เด๊ะนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกระต่ายสีฟ้ามีรอยตรงหน้า อุ้ย ทำไมตรงนี้เป็นรูปหัวใจ โอเค ปล่อยมันนะคะ แล้วก็มีกล้ามด้วย น้องฟิวเพิ่งสังเกตว่ากระต่ายตัวนี้มีกล้ามเหล็กค่ะทุกคน แล้วก็มีโบน่ารักน่ารัก แล้วก็มีไข่อีสเตอร์ มีแครอทนะคะ เพื่อหิวอะไรประมาณนี้ นี่ก็จะเป็นชุดที่น้องฟิวได้ทั้งหมดมีแปดชุดด้วยกันนะคะ นี่แล้วก็ชุดนี้ด้วยใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยเป็น Christmas Bear สำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็ได้มาสุ่มเป็นกิจกรรม Last Christmas นะคะ อันนี้ก็กดครั้งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ ถ้าใครอยากได้ชุดสวยๆเหมือนน้องฟิวก็รีบมาสุ่มนะคะเหลือเวลาอีกแค่ หก วันเท่านั้นนะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย